ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวย ดังพระจันทร์วันละเพ็ญละพร้อมเป็นสีอายขอฝากน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ได้มาพบคนหาเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวย ดังพระจันทร์วันละเพ็ญละพร้อมเป็นสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ จ๋าที่รักฮะ สองพัน รักน้องมินด้วย มันเอาของเจ๊ไปแล้วพันห้าเหรอ อ้าว อะไรนะ
อยากให้น้องอีกพันหนึ่ง
อยากให้น้องอีกพันหนึ่ง เมื่อกี้ตอนมันเอามามันบอกเจ๊ไหม
มา
อ๋อบอกรักเจ๊ใช่ไหมเมื่อกี รักใคร รักน้องมิ้น แล้วไม่รักหนูเหรอ อะไรนะ รักน้องลำไยแต่รักมิ้นมากกว่า โอเค
อ้าวอย่างนั้นก็ให้น้องมิ้นกับน้องลำไยทำงานกันสองคนครับ
สองพันห้าวันนี้
เออ
ให้อ้าวแล้วหนูอ่ะ
หนู
หนูพันเดียวเองเหรอ อะไรนะคะที่รัก หนูรวยแล้วสาธุ
สาธุ
ฮะ ขอหอมใครขอหอมใคร ฮะ อะอะไรนะ
ปลดหนี้บ้านไว
อ้าวอะไรอ่ะ
ไปรุ่นใจเย็นฮะไปรุ่นใจเย็นฮะ
เอา เสียงเบาข่อยมันส่งพลังไปตีกันคุณบอก
Why?
ไม่ยัง
นี่แหละเขาเรียกว่ารักควรมีสอง
ตายแล้วแล้วแล้ว ที่รัก
เราเล่นได้นะ
เป็นไรอ่ะ หยอกกันเหรอ ทีหลังไม่แต่งหน้าแล้วนะแต่งหน้ามาทีไรผู้ชายตีกันแย่งเราทุกทีเลย มันสวยเกิน
บอกว่าเนี่ย
วันวันหลังไม่แต่งแล้วนะถ้าแต่งแล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่แต่งแล้วนะ
แต่งเถอะ
ไม่ได้ตีเรา
ถ้าไม่แต่งผู้ชายอาจจะตีเราได้นะฮะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ผู้ชายตีกันแย่งเราแต่ถ้าเราไม่แต่งหน้าผู้ชายตีเรา
ใช่ฮะ
โอเคไหมคะด้านล่างโอเคเนาะที่รักเดี๋ยวเราอยู่กันยาวๆนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวฝากสนุกกับพี่เนมสักช่วงเดี๋ยวพบกับลำไยช่วงต่อไปค่ะ